วัณโรคเป็นโรคติดต่อทางการหายใจ และเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรอันดับ สิบสาม ของสาเหตุการเสียชีวิตในคนทั่วโลก วัณโรคถือเป็นหนึ่งประเด็นสำคัญที่จะต้องยุติการแพร่ระบาดให้ได้ตามเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายในปี สองพันยี่สิบสาม ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีผู้เสียชีวิตจากวัณโรคปอดมากถึง หนึ่งจุดหก ล้านคนทั่วโลก โดยโรคนี้พบเจอได้ทุกเพศทุกวัยครับสำหรับประเทศไทย จากข้อมูลของกองวัณโรค กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่า ประเทศไทยมีผู้ป่วยวัณโรค หนึ่งแสนห้าพัน รายต่อปี หรือ แปดสิบแปด คนต่อประชากร หนึ่งแสน คนครับ วัณโรคเป็นโรคติดเชื้อชนิดหนึ่งที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย โดยเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้จะแพร่จากผู้ป่วยวัณโรคปอดไปสู่บุคคลอื่นทางละอองเสมหะขนาดเล็ก ผ่านการหายใจ รับเชื้อโรคที่ปะปนอยู่ในอากาศ ซึ่งเกิดจากการไอ จาม หรือพูด ซึ่งละอองเสมหะที่มีเชื้อโรคปะปนเหล่านี้ สามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานมากกว่า สาม ชั่วโมง และกระจายได้ไกลถึง สิบ เมตรเมื่อมีผู้สูดเข้าไปจะเข้าไปจนถึงถุงลมปอด ทำให้เกิดการอักเสบได้ การแพร่กระจายของเชื้อวัณโรคในอากาศเรียกว่าการแพร่กระจายแบบแอร์บอร์นหรือละอองฝอยเล็กมาก โดยอาการที่พบบ่อยๆ คือ อาการไอเรื้อรัง โดยเฉพาะอาการไอที่นานมากกว่า สอง สัปดาห์ เริ่มต้นจะเริ่มไอแห้งๆ ต่อมาจะเริ่มมีเสมหะจนอาจไอเป็นเลือด อาการเจ็บหน้าอกหรือรู้สึกเจ็บเวลาหายใจเข้าออกอ่อนเพลีย มีไข้ต่ำๆ มีอาการเหงื่อออกในเวลากลางคืน น้ำหนักลดและเบื่ออาหาร เหล่านี้ล้วนเป็นอาการของวัณโรคทั้งสิ้นครับ แท้จริงแล้วโรคนี้สามารถป้องกันและรักษาให้หายขาดได้ หากผู้ป่วยรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง และเข้ารับการรักษาอย่างรวดเร็ว สมาชิกในครอบครัวผู้ร่วมอาศัยโดยเฉพาะเด็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่เป็นโรคเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน โรคพิษสุราเรื้อรัง โรคเอดส์เป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ บุคคลเหล่านี้ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ และรีบมาพบแพทย์ให้เร็วที่สุด เพื่อตรวจคัดกรองวัณโรคทันทีที่มีความเสี่ยงหรือมีอาการครับ